สวัสดีครับพี่ๆนายหน้ามือใหม่ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการรีวิวของยังไงโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับผมบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับสำหรับการที่เราจะขอของเนี่ยมารีวิวโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมเข้ามาที่ช่องของเรานะครับ จากนั้นกดไปที่ตะกร้าตรงนี้นะครับผม พอกดไปที่ตะกร้าตรงนี้แล้วกดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เลื่อนลงมาแล้วมากดที่ตรงนี้นะครับผมตะกร้าสินค้านะครับ จากนั้นนะครับผมให้เลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมาเลย แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับผมตัวอย่างฟรีนะครับผม ทีนี้นะครับผมเราก็จะเห็นสินค้าที่เป็นตัวอย่างฟรีเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็สังเกตตรงนี้นะครับผมจะเขียนว่าตัวอย่างฟรีนะครับผมคือถ้ามีสินค้าที่เขียนว่าตัวอย่างฟรีอย่างนี้คือเราสามารถที่จะขอสินค้าฟรีเนี่ยมารีวิวได้นะครับผม อย่างเช่นครีมตัดตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามานะครับผม มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับผมตัวอย่างฟรีให้เรากดไปที่ตรงนี้เลย บางคนอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับผมขึ้นอย่างนี้มาปุ๊บแล้วก็กดไปที่ ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับผม พอกดไปปุ๊บก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ แล้วก็กดไปที่ตัวอย่างฟรีตรงนี้เลย จากนั้นนะครับผมก็เลือกขนาดที่เราต้องการนะครับผมขนาด 8 นิ้วโอเค ขอตัวอย่างฟรี จากนั้นนะครับผมก็ใส่ที่อยู่ของเราเข้าไปนะครับผม ปุ๊บจากนั้นแล้วก็ติ๊กนะครับผม ติ๊กตรงนี้ยอมรับข้อตกลงนะครับผมว่าเราเนี่ยจะโพสต์วิดีโอนะครับผมอย่างน้อยเนี่ย3วัน หรือเราจะเอาไปไลฟ์สินค้าเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีสินค้าเนี่ย10 นาทีนะครับผมก็จะได้ ทีนี้เราก็กดส่งแล้วก็เพิ่มสินค้าเลยนะครับผม แต่สินค้านี้ก็จะไปเด้งทางร้านค้านะครับผมแล้วร้านค้าเนี่ยก็จะอีกทีนึงว่าช่องเราเนี่ยเหมาะสมไหมนะครับผมเขาจะอนุมัติให้เราไหมนะครับผม ยังไงเนี่ยเราก็ส่งไปก่อนเลยนะครับผมถ้าเราอยากได้ชิ้นไหนอยากจะรีวิวชิ้นไหนที่คิดว่าเราเนี่ยจะทำให้เขาได้จริงๆนะครับผมก็รีวิวก็ส่งไปก่อนเลยนะครับผมบางทีร้านค้าเนี่ยเขาอาจจะได้อยากจะดัดได้คนมารีวิวจริงๆเลยครับผมแต่ก็แบบเกรงใจว่าร้านเราเนี่ยยังเล็กอยู่ยังไม่กล้าที่จะแบบไปให้คนนู้นคนนี้รีวิวกลัวจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม ส่วนของเราที่เป็น creator ที่อยากจะรีวิวให้เนี่ยก็ กลัวว่าช่องตัวเองยังดีไม่พอ ก็ยังไงไงก็สองทางนี้คือสองทางนี้ทางร้านค้ากับทางช่องเนี่ยก็ขอกันไปก่อนเลยนะครับผมอย่างน้อยก็เกิดผลดีแก่ทั้งคู่แน่ๆนะครับผมโอเค ก็อย่าลืมนะครับผมวิธีนี้ก็ใช้ได้จริง แล้วก็อย่าลืมเลยลองทำนะครับ